พร้อมรับประทาน ข้าวผัดหมึกกุ้งครับ
เอาเด้อ นี่ละพอคันเลิกมาบ่นอนแม่นปานนี้ ฟังเสียงหยัง ฟังเสียงคลื่น คลื่นของ คลื่น คลื่นของเสียงคงลายแคน สูแสดงตีแต่แล่นตาน คนเบิดบ้านมาดูมาเบิ่งคนลำคนเสียงหมอลำเข้าใส่กัน กันแล้วจันหมอแคนนำสับลำ ลำเด้อแม่ลำกันแคนหลับใส่แคนดังตน ลำแคนจนสับนำเล่งเต เล่งเต เล่งเต เด้อวันเอ้ย
สวัสดีครับ พบกับผมแมวชัยครับ ในช่องดอนโพครับ วันนี้มีเมนูข้าวผัดหมึกกุ้งมาฝากครับ มีวัตถุดิบและวิธีการทำอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เตรียมลงไปเลยครับ นี้เราจะมาผัด ข้าวผัดหมึกกุ้ง นี่เอาหอมๆเลยนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมึกกับกุ้งลงไปเลย นี่ครับ ได้มาแล้ว จวด จวดลงไปเลยครับ โอ้โห พอกุ้งกับนึ่งกับหมึกได้แล้ว เราก็ใส่ไข่ลงไปแล้วครับ นี่ คนไข่ให้สุกแล้วครับ พอไข่สุกแล้วเราจะเอาข้าวลง ข้าวลงแล้ว นี่ โอ้ย เอาแล้วครับ คนได้เข้ากันแล้ว นี่ ซอส ผงนัว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหลายหลายจักหน่อยครับ ใส่ผักหอมลงไป นี่ เอาล่ะ ใกล้แล้ว นี่ เทลงไปอย่างนี้เลยครับ ข้าวผัดกุ้งหมึก